วันนี้ก็มาซ่อมคันนานะคะ วันนี้แม่ลีบอกมีเทคนิคการใส่ดินในกระสอบนะคะ ตรีเหล็กของเรา นี่ ตรงนี้ชำรุดนะคะ น้ำไหลออกกลัวว่าจะเก็บน้ำไม่ได้นะคะ เพราะข้าวเพิ่งออกรวง ไงคะ
สบายๆค่ะ นี่ดูข้าว <laughs> ข้าวสวยไหมคะ
สวยค่ะ
นี่ค่ะ ใส่
ใส่ไปในกระสอบก่อน
ค่ะเพราะว่า
จะทำให้ดินไม่ไหล
ทำให้ดินไม่ไหลไป
การทำนาก็ไม่ใช่จะง่ายนะคะบางทีต้องดูน้ำ เก็บน้ำด้วยถ้าเกิด น้ำไปหมดข้าวกำลังออกรวงก็จะ
ลำบากค่ะ
ไม่มีเมล็ดนะทำให้ข้าวลีบเสียไปเลยนะคะ ยังไม่มีเมล็ดยังไม่มีน้ำนมนะคะ ชาวนาคนเก่งของเรานะคะ สวยด้วยเก่งด้วย
เราก็อัดอย่างนี้แหละ ตรงไหนอีก
อัดลงไปงี้เหรอคะ
ใส่อย่างนี้แหละแล้วก็เอากระสอบอีกหนึ่ง ใส่
ใส่ไปแล้วท่านี้ก็หยุดไหลแล้วนะคะ
หยุดแล้วค่ะ
หยุดไหลแล้วนะคะ จะไม่รีบจะเพิ่มอีกกระสอบนะคะเพราะว่า การไว้ถ้าเกิดน้ำฝนมาอีก
ก็ให้มันไหลไปข้างบน
ดูข้าวนะคะโอ้ยสวยมาก
เดี๋ยวเราก็ใส่ให้เต็มเดี๋ยวเราก็
แล้วก็เอียงมา
ค่ะ มันก็จะอยู่
อ๋อตรงนี้ใหญ่เลยนะคะ ครูหยาก็ เหยียบแล้วคะน้ำถล่มลงไป ตกลงไปในน้ำเลยนะ ดูข้าวนะคะโอ้โหสวยมาก พร้อมเสียงน้ำไหล ดูความเก่งของคุณแม่ลีนะคะ ครูหยาก็มายืนให้กำลังใจ
ไม่เก่งหรอกค่ะมันจำเป็น มาเห็นคันนาหักขนาดนี้ก็ <laughs> ยืนกายหน้าผาก <laughs> ไม่ใช่นอนกายหน้าผากนะ
หาคนงานก็ไม่ได้
โอ้โอ้
ได้แล้วแม่มันก้อนใหญ่ ไม่ให้มันหยุดละ
เดี๋ยวก่อน นี่สวยจริงๆค่ะ
ยกให้มันสูงมาให้เห็นท้องฟ้า
เอ้ยนี่ เละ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 ไป ข้าวสวยมากค่ะ นี่ท้องฟ้าก็ มี หมอกมีเมฆ ตรงนี้มีแต่ข้าวเลยค่ะสวยมาก สวยจริงๆค่ะ สวย